นี้อะไรยังไงบ้าง
อ๋อครับโอ้ก็มีโอกาสได้เห็นข่าวแล้วครับที่เขาบอกว่า ตัวอักษรย่อมอม้าก็คือผมเองเนี่ยแหละครับเพราะว่า ผมมีโอกาสได้คุยแล้วก็ได้ติดต่อกับทางตำรวจแล้วครับ
จริงๆเรื่องราวของเราเป็นยังไงเราโดนเขาสวมทะเบียนหรืออะไรยังไง
เรื่องราวของโอ้จริงๆแล้วก็คือเริ่มจากที่ผมไปซื้อรถนี่แหละครับจากคนไว้เนื้อเชื่อใจกันรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมก็ไม่มีโอกาสได้ของก็เขาก็คืนเงินผมมาอะไรเงี้ยครับก็ แต่ว่าทะเบียนเนี่ยมันได้เป็นชื่อผมไปแล้วก็เลย มันก็เลยมี ตำรวจทางตำรวจติดต่อมาว่ารถคันนี้มีปัญหานะอะไรเงี้ยครับก็อยากให้โอ้เข้าไปให้ปากคำแล้วก็พูดถึงว่า คันนี้มายังไงอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งแต่เราไม่ได้รถ
คือน้องถือ
เราไม่ได้รถเพราะว่าเรา
อ๋อได้แต่ทะเบียน
ใช่ครับทะเบียนเป็นชื่อเราแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้รถแต่เรา ก็คุยกับทางรุ่นพี่เขาก็รับผิดชอบเราครับแล้วก็ ใช่ครับตอนนี้ทางตำรวจก็อยากให้โอเข้าไปให้ปากคำเพื่อข้อมูลครับเพราะว่าเราคุยกับทางตำรวจเขาก็บอกว่าเรา เป็นเข้าข่ายในผู้เสียหายก็อยากจะให้มาแบบว่า ให้ปากคำให้เรียบร้อย
ตกใจไหมคะตอนที่ตำรวจเรียกมา
ผมก็งงครับก็ตกใจครับแต่ว่าก็คุยกับทางพี่ตำรวจที่เขาดูแลคดีนี้ครับเขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าฟังจากที่โอเล่ามาคือโอเป็นผู้เสียหายนะแล้วก็อยากจะ ให้โอมาให้ปากคำเพื่อช่วยในรูปคดีหน่อยอะไรเงี้ย
แสดงว่าโอ้ก็โดนหลอกมาอีกหนึ่งที
โอก็โดนหลอกเขาก็โดนหลอกมาด้วย
เอารุ่นพี่ก็โดนหลอก
รุ่นพี่ก็โดนหลอกมาด้วย
แสดงว่าตอนซื้อคือทำสัญญาเรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์แล้วแต่ว่าไม่ได้ของไม่ได้รถ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ชื่อเราไปอยู่เป็นรถไปแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วอย่าง
แล้ว
หลังจากนี้คือขั้นตอนคือจะยังไงคะ
กระบวนการต่อไป
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับทางพี่คุณตำรวจที่เขาดูแลครับเขาก็อยากให้โอเข้าไปให้ปากคำเพื่อเป็นประโยชน์กับคดีครับ
ไม่ได้กังวลใจอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้กังวลครับเพราะว่าเราก็เป็นคนปกติอยากไปซื้อรถนี่แหละครับแต่เราก็ไม่รู้ว่า ต้นขั้วเขาไปทำอะไรมาเราไม่รู้ครับเพราะว่าเราก็เห็นรถมันมีทะเบียนมีอะไรถูกต้องเราก็ซื้ออะไรเงี้ยครับ
จริงโอ้ได้คุยกับรุ่นพี่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์ณวันนี้ขึ้น
เขาก็บอกว่ามันมีการแบบว่าต้นขั้วครับคนที่ขายมาที่หลอกลวงเขามาเขาอาจจะไปปรับเปลี่ยนข้อมูลอะไรเนี้ยผมไม่ทราบครับแต่ว่าอย่างตัวโอเองโอ ก็แสดงความบริสุทธิ์กับทางตำรวจครับว่าเราซื้อแบบนี้นะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
คือมันหลายทอดกว่าจะมาถึงเรา
ใช่ครับโอก็ประมาณคนที่สองครับที่ซื้อ
โอ้ขอถามว่าเราได้เงินคืนยัง
อันนี้
ได้เงินคืนแล้วครับ
นานหรือยังเป็นเกียร์
ผมไม่ได้เป็นผู้เสียหายครับแต่ว่าในรูปคดีเรามีชื่อเป็นผู้เสียหาย
จริงๆก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มั้งไหมเพราะเราก็น่าจะแบบมีรถโบราณ
ไม่เคยครับไม่เคยครับเพราะว่าเราก็เล่นมานานแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ
ไม่งั้นพี่ถามเวลาโอซื้อรถมือสองโอต้องดูยังไงบ้างตอนที่เราซื้อเพราะเราก็มีหลาย
โอ้ตอนก่อนซื้อเราก็เช็คให้ละเอียดนะครับทั้งเรื่องของทะเบียนแล้วก็ไปโอนที่ขนส่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องเนี้ย
เรียก
ซึ่งเราเช็คเป็นประจำอยู่แล้ว
เช็คประจำครับ
แต่แค่เคสนี้มันอาจจะ
หลุดไป
หรือยังไง
เคสนี้มันเกิดปัญหาอยู่แล้วครับแต่ว่าตัวโอเองโอก็ได้รับค่าเสียหายคืนมาแล้วโอก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อันนี้เหตุการณ์นี้มันตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ประมาณ2 เดือนเองครับ
เพราะว่าเรื่องจากเต็นท์รถก่อน
ใช่ครับ
เรื่องจากเต็นท์รถก่อนทำไม
อันนี้โอไม่ทราบ
ขออนุญาตถามว่ามูลค่ามันเยอะ
ล้านกว่าบาทครับ
อย่างนี้มันเข็ดเลยไหมโอ้เวลาแบบจะซื้อรถจะอะไรก่อนอะไรเงี้ย
ก็ทำให้เรา ระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงบางทีเราเห็นเอกสารมันถูกต้องแล้วเขาอาจจะแบบว่าไปมั่วอะไรมาเราไม่รู้
อย่างนี้มันต้องเช็คคันทุกคันที่เรามีอยู่เลยไหม
ก็เช็คครับปกติคันอื่นก็เช็คแต่มันที่มีปัญหานี่คือคันนี้คันเดียว
ก็คือหลังจากนี้ไปก็คือจะเข้าไปให้ความร่วมมือตามปกติ
ใช่ครับ
แต่ว่านี่คือยังไม่ได้ให้ใช่ไหมหรือไปแล้ว
คือได้คุยกับทางพี่ตำรวจแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสคิวว่างเข้าไปให้ปากคำน่าจะวันสองวันนี้แหละครับ
ตั้งแต่อยู่ในวงการมา
ใช่แต่คุยกับพี่ที่เขาดูแลอยู่แล้วอะครับได้คุยประสานกันเขาก็ถามว่าเป็นมายังไงอะไรเงี้ย
คนรอบข้างตกใจมาพอบอกมีข่าวว่าเกี่ยวกับแก๊งสวมทะเบียน
อ๋อพาดหัวค่อนข้างน่าตกใจ
เขาก็ตกใจแต่ผมก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่าเราก็แค่ไปซื้อรถแหละครับแล้วเราก็โดนเขาหลอกอะไรเงี้ย
เพราะพาดหัวดารามอมีเอี่ยว
ผมคงไม่มีโอกาสไปทำอะไรอย่างนั้นหรอก
ตั้งแต่อยู่ในวงการมาอันนี้ถือว่าเป็นข่าวแบบขึ้นลงขึ้นศาลที่น่าตกใจสุดไหม
น่าตกใจ
เคยขึ้นมาแล้วครับศาลเคยขึ้นอยู่แต่ก็ไม่อยากไปบ่อยครับผม
อ๋อ จันจีเสียใจเลยไม่ได้เข็น
ไม่ได้เข็นกัน
ไม่ให้จันจิไปเข็นคันอื่นแทน
ครับ จันจีเหรอครับโอ้ต้องเข็นอีกเยอะครับผม
เพราะเธอมีหลายคันไงให้นางไปเข็นคันอื่น
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ